อันนี้เป็นคลิปพจมานฉบับดอร่า นะอุ้ย ได้ล้างกระเป๋าด้วยแมสวันนี้นะคะแล้วก็
จะฉบับดอร่ายังไงอันนี้ต้องติดตามชมนะ คุณคิดว่าเป็นยังไง ดูสิมีแมส2อัน ทั้งหมดนี้มีแมสทั้งหมดกี่อัน ใช่ มีทั้งหมด2อัน แล้วคุณคิดว่าดอร่านั้นเปลี่ยนอะไรไปบ้าง แต่รอบนี้ไม่ใช่ดอร่านะคนเนี้ย แต่เป็นโดโด น้องสาวของโดโด หรือป้าโดโดนั่นเอง น้องสาวป้าโดโดได้ใช้แมสในการล้างกระเป๋าฉบับใหม่ฉบับดอร่าพจมาน ตามปกคลิป คลิปนี้ได้รับการตัดต่อมาทั้งหมด 4 ล้านชั่วโมง ขอให้คลิปนี้มีทั้งหมด1 ล้านวิวด้วยนะ ครบไหมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาดูป้าโดโดฉบับ อันนี้เป็นป้าเดเด้ ป้าเดเด้และชนกควรเป็นเหมือนกันเลย ชื่อเขาเหมือนกัน ถ้าจะเปิดน้ำต้องพูดว่าปิดน้ำ น้องเวยได้ทำการล้างตามซอกของ กระเป๋า ก็ล้างข้างนอก แต่ว่าน้องเวยยังไม่ล้างข้างในทุกคนต้องมาดูนะ ถ้าโยเกิร์ตกับแก้มดูคลิปนี้อยู่ ก็อย่าลืมดูใต้แคปชั่นด้วย ข้างล่างในแคปชั่นมีอะไรจะให้ด้วยกับมีอะไรให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูอยู่ก็ช่วยไปดูในใต้แคปชั่นนี้คลิปนี้ด้วยนะ ขอร้องแต่คลิปจับแล้ว ดูใต้แคปชั่นนะอุ้ยก็ได้ล้าง อ๋อ ไม่ใช่สิ นาโดเร่ ก็ได้ใช้แมสล้าง ถูถูถู แล้วก็ใส่ผงซักฟอกตา ไวๆผงซักฟอกตาไวๆ แล้วก็ถูถูถู ถูถูเข้าไปถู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 ไปตามซอกกระเป๋า และโดยการใช้แมสในการทำน้าอุ้ยได้พูดไว้ว่านี่ไม่ใช่แมสนะแต่คือ ใบก้อนไม่ใช่ เป็นใบก้อนเป็นสะกดใบ ก็ใช้ ถังน้ำเนี่ย ราคา 4,000 ล้านนะ น้ำเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ คัดมาอย่างดี กรองมาอย่างสะอาดสะเอี่ยมอ่องมาก อันนี้ก็ไม่รู้ แบบว่าแก้มกับโยเกิร์ตอย่าลืมดูใต้แคปชั่น ดูในแคปชั่นนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน ใครยังไม่กดติดตาม สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องเราก็จะมาต่อ EP 2 นะ เพราะคลิปมันยาวเกินไป โอเค สำหรับวันนี้บ๊ายบาย